ท่านประธานที่เคารพ กับผมวัลลภ ตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ การพัฒนาสังคมกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภา ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่าคณะกรรมาธิการ ได้มีโอกาสนำเสนอผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการไปแล้วหนึ่งฉบับก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การพัฒนาสภาเด็กและเยาวชนซึ่งนั่นเป็นภารกิจที่อนุด้านเด็กและเยาวชนในกรรมาธิการได้นำเสนอต่อที่ประชุม มาคราวนี้เป็น อีก การผลการศึกษาหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ภายใต้อนุ ว่าด้วยเรื่องสตรี ผู้มีความหลากหลายทางเพศและกลุ่มผู้ด้อยโอกาส ซึ่งผลการศึกษาของอนุสตรีเนี่ยได้จับเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มคนด้อยโอกาสขึ้นมาพิจารณาศึกษาเป็นหลายกรณีด้วยกัน แต่สำหรับรายงานฉบับนี้ได้ดำเนินการทำภารกิจที่วุฒิสภาได้มอบหมายก็คือทำการศึกษาเรื่องใดๆเพื่อนำเสนอไปสู่ฝ่ายบริหารบ้านเมืองต่อไป คราวนี้ขออนุญาต PowerPoint นะครับ คราวนี้คณะกรรมาธิการสังคมได้พิจารณาศึกษา เรื่องแนวทางการให้ความช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่ง หรือที่เราจะเรียกว่าคนไร้บ้านก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่าคนเร่ร่อนนะครับ ขออนุญาตอธิบายในเชิงภาษาไทยสักเล็กน้อย ก็คือมีคำสองคำที่อาจจะต่างคือคำว่าเร่ร่อนกับจรจัดนะครับ ท่านอาจารย์ดร.สายสุรีจุติกุลซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องหลักทางภาษา แล้วก็ทำเรื่องทางสังคมได้ให้ความต่างกับคำสองคำนี้ไว้ว่าเร่ร่อนให้ใช้กับมนุษย์ส่วนจรจัดให้ใช้กับบรรดาสิงสาราสัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้นการจะพูดถึงคนไร้ที่พึ่งกลุ่มคนไร้บ้านก็คือจะต้องใช้คำว่ากลุ่มคนเร่ร่อนนั่นนะครับ เราศึกษาเรื่องนี้เนี่ยก็เพื่อสนใจว่าจะให้มีการส่งเสริมศักยภาพการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของคนกลุ่มนี้ให้ดีขึ้นนะครับ ต่อครับ ความจริง ภายใต้ การศึกษาเรื่องนี้นะครับ เราได้ วางกรอบอยู่บนพระราชบัญญัติฉบับหนึ่ง ซึ่งได้ผ่านสภาไปตั้งแต่ปี 2557 นะครับก็คือพระราชบัญญัติว่าด้วยการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง ความจริงกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายที่วางหลักสำคัญไว้4เรื่องด้วยกัน เรื่องที่1เขาวางองค์ประกอบให้มีคณะกรรมการระดับประเทศซึ่งมาจากหลายส่วนงานที่จะช่วยกันดูแลกลุ่มคนไร้ที่พึ่งเป็นการเฉพาะ หลักประการที่2ในกฎหมายฉบับนี้นะครับ เขากำหนดให้มีสถานที่แห่งหนึ่งเรียกว่าสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง ที่จะรับบรรดาคนที่ซัดเซพเนจรทั้งหลายเนี่ยถ้าหากสมัครใจก็สามารถจะเข้าไปดูแลอาศัยได้ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้วางกรอบว่าสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนั้นมีทั้งภาครัฐภาคเอกชนและทางองค์กรศาสนาก็ได้แล้วแต่ว่าจะขอมาขึ้นทะเบียนหรือไม่อย่างไร ส่วนที่3ซึ่งเป็นการอธิบายในเชิงกฎหมายเพิ่มเติมก็คือ นอกจากจะมีคณะกรรมการมีสถานคุ้มครองแล้วยังมีเรื่องของอำนาจหน้าที่ในการให้การคุ้มครอง ซึ่งการคุ้มครองนั้นไม่ใช่หมายเพียงกรอบแคบๆว่าแค่ปัจจัย4เท่านั้น แต่จะหมายไปถึงการดำรงชีวิตอยู่ด้วยการเคารพในสิทธิมนุษยชนด้วยก็คือต้องดูแลเขาเยี่ยงมนุษย์นะครับที่มีศักดิ์ศรี มีความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์นะครับ และส่วนสุดท้ายของกฎหมายฉบับนี้ก็คือว่า บรรดาคนไร้ที่พึ่งเนี่ยนอกจากเขาจะมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย เราไม่สามารถจะใช้หลักการบังคับจับกุมมาได้จะต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจนี่คือกรอบของกฎหมายฉบับนั้นในหน้าถัดไปครับ เมื่อเราใช้ตัวกฎหมายเป็นตัวตั้งเนี่ย เราก็พยายามจะดูว่า เขาออกแบบไว้อย่างไรดังที่ผมได้อธิบายในกฎหมายฉบับนั้นไว้แล้วนะครับ เราก็พบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากกรรมาธิการก็พยายามจะศึกษาในเชิงลึกมากก็พบว่า บุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่มีจำนวนหนึ่งในเชิงสถิติปริมาณมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ ส่วนสาเหตุก็อาจจะมาจากหลายปัจจัยเช่นปัญหาจากครอบครัวปัญหาในเชิงสุขภาพนะฮะปัญหาในความพิการปัญหาในการไม่ได้ยอมรับจากสังคมเป็นต้นบุคคลเหล่านี้ก็ออกมาซัดเซพเนจรเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีการลงรายละเอียดต่อไปนะครับ แล้วก็ถามว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างไร ก็ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคืออยู่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่โดนจับ อยู่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่โดนใครรังแกแล้วก็อยู่ที่ไหนก็ได้ที่สามารถจะหาที่อยู่ที่กินที่พักที่อาศัยที่ขับถ่ายที่หลับนอนได้โดยสะดวกและก็ปลอดภัยอันนี้ก็เป็นหลักฉะนั้นก็จะอยู่ในทุกแห่งนะครับ ทีนี้ปัญหาที่เราพบอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องการศึกษาเนี่ยเราพบว่าฐานข้อมูลเนี่ยของการเก็บของคน ไร้ที่พึ่งหรือคนเร่ร่อนเนี่ยมีฐานการเก็บมาจากหลายแหล่งซึ่งยังไม่สามารถที่จะมีภาพรวมได้แต่ก็มีความพยายามอยู่ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้สถิติในหน้าถัดไปต่อครับ เมื่อเราวางกรอบคุยกันแล้วเนี่ยเราก็วางเป้าว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นคณะกรรมาธิการศึกษาเนี่ยจะพุ่งเป้าไปที่อะไรดีก็พบว่าเราคงจะต้องวางขั้นตอนอยู่4ขั้นตอน1เราจะศึกษาปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นว่าคนที่เข้าไปช่วยเนี่ยพบปัญหาอุปสรรคอย่างไร จึงทำให้การช่วยนั้นอาจจะไม่ครอบคลุมไม่ทั่วถึงหรือไม่ดีพอนะครับอันที่2เนี่ยหลังจากช่วยมาแล้วเนี่ยเราจะทำการให้มีการส่งเสริมสภาพชีวิตคุณภาพเขาได้ดียังไง ไม่ว่าจะเป็นสภาพที่อยู่บนถนนหรือมาอยู่ในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะครับส่วนที่3เนี่ย เราก็จะศึกษาต่อไปอีกว่าเมื่อเอาเข้ามาแล้วมาดูแลแล้วเนี่ยปัญหาอุปสรรคของหน่วยงานที่รองรับนั้นมีอะไรอยู่บ้างและข้อสุดท้ายก็คือว่า เมื่อเราเห็นทั้งหมดแล้วเนี่ยเราน่าจะมีข้อเสนอเชิงนโยบายไปยังส่วนบริหารราชการได้นะครับนี่ก็เป็นกรอบที่เราวางเอาไว้หน้าถัดไปครับ ในวิธีการศึกษาเมื่อเราเห็นเช่นนี้แล้วว่าเราจะต้องวาง4ขั้นตอนเป็นบันไดดังที่ว่าเนี่ย เราก็มาดูว่าเราจะ เดินเรื่องอย่างไรเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มันลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้ ข้อมูลที่หนึ่งเราก็ดูว่า มีงานวิจัยหรือไม่มีเอกสารหรือไม่มีการรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ไว้หรือไม่นี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองเนี่ย เราก็จะไปค้นหาลึกไปว่าในเชิงสถิติล่ะทั้งในปริมาณที่เป็นจำนวนคนก็ดีหรือสถิติในเชิงสถานคุ้มครองมีสักกี่แห่งจะได้ดูว่ามันสัมพันธ์กันหรือไม่ระหว่างจำนวนปัญหา แล้วก็จำนวนสถานที่รองรับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอากฎหมายที่เกี่ยวข้องมาคลี่ดูทีละฉบับว่ากฎหมายที่มีอยู่นั้นมันเพียงพอจะรองรับหรือจะแก้ปัญหาคนเร่ร่อนได้หรือไม่เราก็พบว่ามันจะเป็นกฎหมายส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมนะครับกฎหมายเรื่องการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งหรือแม้กระทั่งกฎหมายที่ท่านอาจารย์มนเทียนเป็นหัวหลักมาโดยตลอดก็คือพระราชบัญญัติควบคุมการขอทาน เอาสามฉบับเป็นตัวตั้งมาดูว่าจะรับกับสถานการณ์ของคนไร้ที่พึ่งได้หรือไม่จากนั้น เมื่อเราได้3ข้อเรียบร้อยเราก็เห็นว่าเราควรจะต้องฟัง เจ้าของปัญหาจริงๆเราก็เลยเชิญบรรดาคน ไร้ที่พึ่ง กลุ่มหนึ่งเข้ามาคุยให้เราฟัง นะครับ รวมทั้งคนไร้ที่พึ่งซึ่งออกไปตั้งกลุ่มแล้วก็ดูแลตัวเองได้อยู่แล้วมาเล่าให้เราฟังด้วยเราจะได้เห็นข้อเท็จจริงหลังจากนั้นเราก็พบว่าแค่นี้ไม่พอ เราศึกษาเราค้นคว้าเราฟังแล้วสำคัญคือเราต้องลงพื้นที่ นั้นคณะกรรมาธิการก็ลงพื้นที่ไป อย่างเป็นทางการ2ครั้งและไม่เป็นทางการอีกนับ10ครั้งนะครับใน2ครั้งที่ไปก็ไปแหล่งใหญ่สุด แหล่งใหญ่สุดในกรุงเทพจะมีอยู่3แหล่งก็คือสนามหลวงสวนลุมแล้วก็หัวลำโพงนะครับเราไปหัวลำโพงแล้วก็ไปสวนลุมพินีนะครับส่วนที่สนามหลวงเราใช้วิธีจิตอาสาเข้าไปอันนั้นก็เป็นเก็บข้อมูลในเชิงกว้างอีกทีนะครับนี่คือวิธีการศึกษาของคณะกรรมาธิการ หน้าถัดไปครับ ทีนี้ เมื่อเราประมวลทั้งหมดได้ก็นำเสนอในวันนี้ ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ภาพรวมเนี่ย จะสังเกตว่าผมได้พูดแต่แรกแล้วว่ามันมีการเก็บข้อมูลที่สเปะสปะมาก ยังไม่ได้เป็นองค์รวมสักทีเดียว นั้นก็มีการพยายามจะเก็บ โดยร่วมกันระหว่างรัฐเอกชนเดินเท้าเก็บข้อมูลเลย ว่านอนตรงไหนอยู่ใต้สะพาน อยู่สถานีขนส่ง อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าเซเว่นอย่างเงี้ยนับแจงเป็นรายบุคคลไปรวมทั้ง ไปแจงนับจากบ้านชื่อว่าบ้านอิ่มใจอันนี้เป็นบ้านที่สังกัดกรุงเทพมหานคร เอาบนถนนทั้งหมดมาบวก กับบ้านอิ่มใจก็พบว่ามี 2,719 คน นี่คือตัวเลขก้อนที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราบอกเอ๊ะทางพม.บอกไม่ได้บ้านอิ่มใจเป็นของกทม.แต่ของพม.เองมีอีก11แห่ง ซึ่ง11แห่งเนี่ย ก็มีคนดูแลอยู่ 4,000 กว่าคน ซึ่งเอาคนเร่ร่อนเนี่ยเข้าไปอยู่ 4,000 กว่านั้นถ้าเราเอาคะเนเอาบ้านเอาศูนย์ของพม.พัฒนาสังคมเนี่ย11แห่งบวกบ้านอิ่มใจกรุงเทพอีก1แห่งแล้วบวกบนถนนเนี่ยก็ตัวเลขออกมา 7,000 กว่า นั้นตัวเลขที่พอจะเป็นไปได้ณวันนี้คือ 7,000 กว่ารายนะครับ 7,000 กว่าชีวิต นะครับที่ใช้ชีวิตอยู่บนถนนแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนะครับเบ็ดเสร็จรวมที่ 7,195 คน นะครับ ทีนี้เมื่อเราจำแนกถ้าท่านจะดูให้ดีว่า ในรายละเอียดของการศึกษาแบบปูพรมที่ว่าเนี่ยแจงนับเป็นรายบุคคล พบว่าเป็นผู้ชาย 86% ผู้หญิง 14% ก็อาจจะถ้าเทียบความเป็นเพศเนี่ยเราอาจจะรู้สึกสบายใจขึ้นนิดหนึ่งที่มีผู้หญิงน้อยกว่าผู้ชายเพราะผู้ชายอาจจะดิ้นรนอาจจะปกป้องตัวเองได้ดีไม่ต้องไปถูกละเมิดทางเพศได้ ดังนั้นเราก็ยังค่อนข้างสบายใจว่า ร้อยละ86นี่เป็นผู้ชายแล้วก็ร้อยละ14นี่เป็นผู้หญิง เราค้นลงไปอีกว่าเอ๊ะแล้วเขาอยู่กันยังไงพบว่าในทั้งหมดเนี่ยร้อยละ52เขาอยู่ตัวคนเดียว เขาอยู่ตัวคนเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ได้เก็บเอาไว้หน้าถัดไปครับ นี่เราก็ดูอีกว่านอกจาก ชายหญิง และชีวิตอยู่แล้วเนี่ย เราจำแนกอายุสิ ว่าคนเหล่านี้ส่วนใหญ่อยู่ในอายุใด ก็พบว่าส่วนใหญ่อยู่ในอายุที่น้อยกว่าสมาชิกวุฒิสภา ใช้คำอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะร้อยละ 56.7 เนี่ยอยู่ในช่วง 40 ถึง 59 บางท่านก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ถัดลงมาที่เปอร์เซ็นต์ต่ำลงมานิดหนึ่งอันดับ2ก็เป็นร้อยละ 22.5 คืออายุ 19 ถึง 39 ปี นั้นแต่จะพูดไปก็คือว่าช่วงแต่ 19 ถึง 59 เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่เร่ร่อนมากที่สุด แล้วก็ใช้ชีวิต อยู่ตามลำพังมากที่สุดเท่าที่ข้อมูลในช่วงแรกบอกไปนะครับ นี่เขาก็ดูว่าถ้าเอา 60 ปีขึ้น 60 ปีขึ้นไปที่มี 17% เนี่ยจะพบว่าพวกที่ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยเกินครึ่งอยู่คนเดียว คือเร่ร่อนใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ไม่ได้อยู่กับลูกหลานนะครับอยู่คนเดียวนะครับหน้าถัดไปครับ ทีนี้เขามีการจำแนกอีกว่าถ้าเราดูตามภูมิภาคสิพื้นเพของคนเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีพื้นเพมาจาก ที่ใดนะครับ ก็พบว่าสัดส่วนมาจากภาคกลางมากกว่าภาคอีสานบ้านผม ภาคกลาง 26% ภาคอีสาน 23% ทั้งสองกลุ่มก็ประมาณครึ่งหนึ่ง ที่เหลือก็ปะปลายไปตามภาคต่างๆนะครับนี่คือสัดส่วนของฐานประชากรหน้าถัดไปครับ ทีนี้เมื่อเราเห็นภาพอย่างที่ว่าแล้วสาเหตุมาอย่างไร จำนวนเพศเป็นอย่างไรอายุอย่างไร อยู่ตามลำพังหรืออยู่เป็นกลุ่มอย่างไรแล้วเนี่ย เราก็จะดูผลการพิจารณาดูเขาทีละจุด ก็แบ่งเป็นการดูในเชิงเศรษฐกิจหรือเศรษฐฐานะดูในมิติทางสังคมครอบครัวแล้วก็ดูทางกฎหมายที่มีอยู่แล้วก็ไปดูเรื่องการบริหารจัดการของภาครัฐว่าเป็นอย่างไรไปทีละด้านนะครับไปด้านมิติทางด้านเศรษฐกิจ มิติด้านเศรษฐกิจเนี่ย พอค้นลึกลงไปสัมภาษณ์เป็นรายบุคคล รวมแม้กระทั่งที่เราเชิญเข้ามาในกรรมาธิการเราก็นั่งคุยเป็นรายบุคคล ลึกๆว่าจริงๆเนี่ย เขามีปัญหาอะไร ที่มันเป็นรากเหง้าของการที่ต้องมาใช้ชีวิตเป็น คนเร่ร่อนพเนจรหรือเรียกว่าสำเหมาเนี่ย ในบนท้องถนนทั่วไป ก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมาจากปัญหาทางเศรษฐกิจ ซึ่งมันกว้างนะครับไม่มีงานทำนะครับแล้วก็อพยพเข้ามาหางานหวังว่าจะมีเงินอยู่ในเมืองได้ แล้วก็ปัจจัยสำคัญหนึ่งก็อาจจะมีการศึกษาน้อย นะครับแล้วก็โอกาสที่จะทำให้มีอาชีพเหมือนคนปกติเนี่ยมีได้น้อย สภาพแบบนี้จึงทำให้เขาต้องใช้ชีวิตเป็นคนเร่ร่อนไร้ที่พึ่ง นะครับมิติถัดไปครับ ในมิติในด้านสังคมและครอบครัวเนี่ย เหมือนที่ได้พูดว่าสถิติมันจะขยับตัวสูงขึ้นมีจำนวนมากขึ้นขยับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สาเหตุเนี่ยไปดูในแง่ครอบครัวเนี่ย เขาบอกว่าครอบครัวไม่ได้การยอมรับ เราก็ถามต่อว่าทำไมเขาจึงไม่ยอมรับเรา ทำไมเขาไม่ยอมรับให้เราเป็นสมาชิกในครอบครัว ก็ส่วนใหญ่พบว่าก็มีพื้นเพมาจากหนึ่งออกไปจากคุกกลับมาครอบครัวก็ไม่รับเป็นคนขี้คุกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือ มีความรู้สึกว่ากินเหล้าอาละวาดตลอดเวลาเลยครอบครัวก็ไม่ให้การต้อนรับ อย่างเงี้ยก็เป็นส่วนที่ทำให้เขาไม่สามารถอยู่กับครอบครัวได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งออกมาเพราะว่าถูกทำร้าย ทุบตีโดยเฉพาะคนที่หลงหลงลืมลืม อายุมากหลงลืมง่าย ก็จะถูกรังแกง่าย ก็จะไม่สามารถจะอยู่กับครอบครัวได้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือครอบครัวแตกแยก พอแยกทางกันผู้หญิงมักจะเสียเปรียบก็จะถูกขับไล่สายส่งก็ออกมาซัดเซพเนจรอยู่ภายนอกนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยไม่รวมถึงเรื่องการเป็นผู้สูงอายุที่เขาไม่อยากดูแลการเป็นคนพิการที่เขาไม่อยากดูแลเนี่ยก็เป็นเหตุปัจจัย รวมทั้งปัญหาสุขภาพ ปัญหาสุขภาพมีสองนัยยะ นัยยะที่เราหนักใจมากบนถนนคือสุขภาพจิต หรือที่เราเห็นเดินอยู่บนถนนร้องเพลงคนเดียวใส่เสื้อผ้าขาดขาดวิ่นวิ่นเนี่ย พวกนี้จำนวนหนึ่งออกมาจาก สถานพยาบาลของรัฐ ซึ่งเตียงมันเต็มเขาก็เห็นว่าเขาเอาพวกนี้ออกมาข้างนอก หรือพวกนี้ก็ออกมาเองนะครับก็จะมีภาวะแบบนี้ค่อนข้างมากที่จะมาเร่ร่อนอยู่บนถนนถัดไปครับ มิติด้านกฎหมายเนี่ยหลังจากเราคลี่กฎหมายดู เราก็พบ ประเด็น ที่เป็นตัวที่น่าสนใจอยู่ 2-3 ประการด้วยกันนะครับ ในมิติทางด้านกฎหมายเนี่ย ประเด็นที่เขาจะพิจารณาไปดูแลมากก็คือ ในกฎหมายที่อธิบายเบื้องต้นว่า สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจะมีทั้งรัฐมีทั้งเอกชนมีทั้งศาสนาและมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่เราพบว่าเงื่อนไขที่มันเกิดขึ้น ในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย พบว่า มีหน่วยงานต่างๆที่ยอมที่จะเปิดสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งน้อยมาก เนื่องจากดูแลยาก นั้นแม้กฎหมายจะเปิด ให้มีโอกาสให้คน จัดตั้ง สถานคุ้มครองเช่นนี้ขึ้นแต่ก็มีคนเปิดน้อยมาก แทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้อาจจะมีบางองค์กรที่เดี๋ยวคุณพี่ทัศนาจะยกตัวอย่างให้ดู ส่วนใหญ่ตั้งเป็นองค์กรถาวรมีน้อยมาก ยกเว้นองค์กรที่ดูแลด้านเด็กเป็นการเฉพาะแต่จะดูแลคนไร้ที่พึ่งจริงๆมีน้อยมากนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นปัญหาในเชิงกฎหมายว่าจะทำอย่างไร ที่จะทำให้มีแรงจูงใจมากกว่านี้ ให้คนมาเปิดสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งได้มากขึ้น หรือจะไปใช้ สถาบันทางการศาสนาใช้วัดเป็นที่รองรับได้มากขึ้นหรือไม่อันนี้ก็เป็นข้อที่กฎหมายต้องไปคลี่ดูอีกทีนะครับมิติด้านถัดไปครับ มิติด้านการบริหารจัดการเนี่ย พบว่าแน่นอนปัจจุบันแม่งานใหญ่ก็คือพม.พัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์และสังคมเป็นแม่งานใหญ่ เป็นหลักในการดูแลแน่นอนเพราะมีสถานคุ้มครองอยู่11แห่ง กรุงเทพมหานครก็มี1แห่งชื่อบ้านอิ่มใจ นั้นโดยหลักก็จะมีของรัฐอยู่2แห่ง แล้วก็มองเห็นว่า จะทำอย่างไร ที่สถานแบบนี้เนี่ยแน่นอนหลักของสังคมสงเคราะห์ถ้าไม่จำเป็นเขาไม่เปิดนะครับบ้านแบบนี้แต่ถ้ามันถึงข่าวจำเป็นจริงๆเนี่ยก็ควรจะเปิดแต่ ควรจะเป็นการเปิดโดยสนับสนุนให้หน่วยงานอื่นก็เปิดเช่นท้องถิ่น ดูแลได้ไหมองค์กรเอกชนดูแลได้ไหมพระสงฆ์องค์เจ้าดูแลได้ไหมนี่ก็เป็นมิติที่1นะครับ มิติที่2เนี่ยซึ่งน่าสนใจมาก เขาส่งเสริมให้คนเร่ร่อนเหล่านี้เนี่ย รวมตัวกัน จัดเป็นบ้านโดยเฉพาะที่อยู่กันเองเป็นกลุ่มๆเช่นบ้านลุงดำนะครับอย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่าศูนย์ฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพคนไร้บ้าน ซึ่งขณะนี้ทั้งประเทศมี4แห่งด้วยกันนะครับมีที่กรุงเทพมหานครมีที่เชียงใหม่มีที่ขอนแก่นแล้วก็มีที่ปทุมธานี ทั้ง4แห่งเนี่ยบริหารโดยคนเร่ร่อนหมดเลย ดูแลกัน จนกระทั่งทั้ง4แห่งได้รับการนิยมมากจากบรรดาคน ไร้ที่พึ่งทั้งหลายที่อยากจะเข้าไปอยู่ด้วยแต่ มันมีข้อจำกัดเรื่องสถานที่ทำให้เขารับ รับไม่ไหว ต่อคนที่จะไหลเข้าไปดูแล้วก็น่าสงสารนะเพราะว่าเขาก็ดูแลกันเท่าที่เขาจะดูแลได้แต่ว่ายังไม่สามารถจะรองรับปริมาณของคนไร้ที่พึ่งที่อยากจะไหลเข้าไปได้แต่อย่างน้อยก็มี4แห่งที่ก็ทำกันเอง ซึ่งตรงเนี้ยเป็นมิติที่น่าสนใจว่าถ้าหากเขาสามารถจะรวมกลุ่มแล้วรัฐส่งเสริมให้เขามีสถานที่จัดการดูแลกันเองได้เนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกทางรอดหนึ่งได้เหมือนกันนะครับถัดไปครับ ทีนี้เมื่อเราดูทั้งหมดแล้วเนี่ยเราเห็นว่าควรจะต้องมีข้อเสนอแนะ 2-3 ประการ ซึ่งว่าไปแล้วก็ไม่ได้เป็นข้อเสนอแนะอะไรที่ยิ่งใหญ่นะเพราะเราเห็นว่าประเด็นการป้องกัน อันนี้ผมคิดว่าหลายท่านก็พูดกันเยอะแล้วล่ะ ให้เขาอยู่ในชนบทได้อยู่ในครอบครัวได้อันนั้นเราจะไม่พูด เพราะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่มากของประเทศไทยนะครับเราก็จะมาจำเพาะเจาะจงบางเรื่องที่คิดว่าถ้ามันขับเคลื่อนได้เนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนไร้ที่พึ่งได้ ข้อที่หนึ่งที่ได้พูดไปแล้วก็คือว่าข้อมูลมันสเปะสปะมากต่างคนต่างเก็บเนี่ย และเราไม่รู้ว่าข้อมูลใดเป็นข้อมูลจริงและข้อมูลใดเป็นข้อมูลที่มันเห็นพัฒนาการของมันไปข้างหน้าได้ โดยไม่ต้องไป ค้นคว้าหยิบโน่นหยิบนี่มานะครับเราเลยเห็นว่าควรจะมีระบบฐานข้อมูลกลางซึ่งขณะนี้พม.มีก้อนหนึ่งละกทม.ก็มีก้อนหนึ่งละ ต่างจังหวัดก็มีก้อนหนึ่งแล้วถ้าสามารถจะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ย มาจัดรวมเป็นแผนที่ชัดเจนได้ ผมก็เชื่อว่าเราก็สามารถที่จะดูกำลัง แล้วก็กระจายกันดูแลคนไร้ที่พึ่งได้นี่เป็นเรื่องฐานข้อมูลข้อเสนอข้อที่หนึ่งที่พม.พร้อมจะทำแล้วครับเราประสานกันรอบนอกอยู่เขาบอกเขาพร้อมจะทำนะครับข้อที่สองครับ ข้อที่สองเนี่ยอย่างที่ได้พูดก็คือว่า ลำพังเพียงภาครัฐมาทำงานเนี่ยเราก็พบละมันไปไม่ตลอดติดกรอบติดระเบียบติด ความทุ่มเท คืองานคนเร่ร่อนมันต้องทำงานทุกวัน คนเร่ร่อนไม่ได้เร่ร่อนในเวลาราชการมันเร่ร่อน24ชั่วโมง ตามมิติของสถานที่และพื้นที่นั้น ฉะนั้นเราเห็นว่าเมื่อพม.เป็นหลักตามกฎหมาย พระราชบัญญัติว่าด้วยการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งแล้วเนี่ย กลไกสำคัญเนี่ย เขาจะต้องพยายามที่จะ ดึงเครือข่ายการมีส่วนร่วมหรือท่านคุณพี่ผานิชผมพูดตลอดคือต้องบูรณาการกันทุกหน่วยให้ได้ ให้มันเกิดการรวมตัวกันให้ได้นะครับ โดยเฉพาะท้องถิ่นกับชุมชนเพราะเราเชื่อว่าถ้าท้องถิ่นชุมชนเข้มแข็งโดยใช้หลักคิด ของการใช้วิสาหกิจเพื่อสังคมซึ่งอาจารย์หมอเฉลิมชัยเนี่ยมีความสันทัดเรื่องนี้มากเนี่ย ให้ชุมชนมันเข้มแข็งได้ ก็เลยจะเป็นกลไกในการดึงคนไว้แม้ครอบครัวที่กำลังจะแตกก็ดึงเอาไว้ในครอบครัวได้กำลังจะออกจากชุมชนดึงชนก็ดึงไว้ได้ก็จะสามารถดูแลและเป็นการป้องกันไปในตัวได้นะครับข้อเสนอข้อที่3ครับ ในข้อที่3เนี่ยเป็นตัวอย่างเมื่อเขาเล่ร่อนแล้ว เมื่อเขาเล่ร่อนแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญมากๆก็คือ ผมลงถนนทุกอาทิตย์นะฮะ ก็พบว่ามีคนซุกซ่อนอยู่เยอะไปหมดเลยในที่ที่เรานึกไม่ถึงว่าจะมีมนุษย์อยู่ เขาเรียกว่าคนรูบ้างคนรูคืออยู่ใต้สะพานซึ่งต้องมุดเข้าไป แล้วก็นอนอยู่ใต้สะพานซึ่งเราคิดไม่ถึงหลืบซอกของทางเข้าเล็กๆก็มีคนอยู่เนี่ย ฉะนั้นเราเห็นว่าส่วนราชการเนี่ยจะตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้ละ จะรอให้คนแจ้งมาแล้วไปช่วยไม่ได้แล้วจะต้องเปลี่ยนแนวคิดเป็นรุกไปเจอเขาให้เร็วที่สุดเพราะเจอเร็วที่สุดก็จะเจอคนที่เพิ่งเร่ร่อนก็สามารถช่วยมาได้เร็วขึ้น ถ้าปล่อยให้เร่ร่อนนานจนคุ้นชินกับวิถีชีวิตตัวเองเนี่ยจะเอาเข้าบ้านยากมากฉะนั้นการทำงานในเชิงรุกจำเป็นที่สุดที่รูปแบบที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยเราเห็นว่าแทนที่จะมีบ้านเนี่ย ถ้าเรามีศูนย์พักพิงชั่วคราวที่เขาอยู่กันเช่น ในยุคหนึ่งขออนุญาตเอ่ยชื่อท่าน อดุลแสงสิงแก้วเคยเป็นรัฐมนตรีพม.ท่านก็ใช้แนวคิดแบบนี้ใช้ ร่วมกับท่านยุทธนาทัพเจริญผมเนี่ยซึ่งท่านเป็นอดีตผู้ว่าการรถไฟ จัดการให้หัวลำโพงเป็นโมเดล เป็นศูนย์ พักพิงชั่วคราวเพราะเขาเล่ร่อนอยู่ตรงนั้นแล้วจะดูแลเขาอย่างไร ให้เขามีชีวิตเยี่ยงความเป็นมนุษย์แล้วค่อยๆดูแลเกลี้ยกล่อมเขากลับไปบ้านเขาให้ได้นี่ก็เป็นโมเดลที่เคยทำนะแต่นี้ยุติไปแล้วฉะนั้นอันนี้ก็ยังถือเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวที่จำเป็นจะต้องทำมาให้ได้นะครับ หน้าถัดไปครับ ทีนี้ นอกจากข้อเสนอ 3-4 ประการที่เสนอไปยังกระทรวงเพื่อดำเนินการแล้ว สิ่งสำคัญมาก ซึ่งผมว่าพี่ทัศนาเนี่ยจะเป็นผู้แทนของกรรมาธิการ เราเห็นว่าเราอาจจะต้องจำเป็นยกรูปธรรมตัวอย่างสักโมเดลหนึ่ง เป็นรูปธรรมตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะทำได้ ใช้นครราชสีมาเป็นฐานลองดูนะครับเราใช้ว่าโครงการนำร่องเพื่อแก้ไขปัญหาคนไร้ที่พึ่งกลุ่มคนไร้บ้านนครราชสีมา ซึ่งต้องขออนุญาตท่านประธาน อนุญาตให้พี่ทัศนานะครับได้ลุกขึ้นนำเสนอโมเดลตัวนี้ต่อที่ประชุมครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
มีท่านใดจะซักถาม หรือเสนอแนะกรรมาธิการอีกไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับเชิญกรรมาธิการ
ท่านประธานที่เคารพกับผมลบตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภาต้องขอบคุณอาจารย์หมอเฉลิมชัยนะครับที่ได้ช่วยให้ กรณีศึกษาเป็นกรณีตัวอย่างเนี่ยประกอบเข้าไปในเล่มนี้ ความจริงจากประสบการณ์ของที่เขาทำงานกับคนไร้บ้านในประเทศไทยเนี่ย ว่าไปแล้วก็ไม่ค่อยต่างจากประเทศในเอเชียร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียบังกลาเทศจีน ญี่ปุ่นในบางส่วนนะครับ เขาเข้าใจว่า 2-3 จุดแรกคล้ายๆกันแต่จุดปลายไม่เหมือนกันขออาจารย์หมอไปลึกกว่า2จุดแรกที่เหมือนกันก็คือ1คนเขาให้เจอ คนเขาให้เจอ แล้วก็ดูแลให้เขาอยู่รอดปลอดภัยและแข็งแรง เช่นป่วยต้องหายป่วยนะแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็อยู่รอดได้ หลังจากนั้นจะไปสู่2ขา ขาที่หนึ่งที่ก็ทำกันเยอะก็คือค้นหาความต้องการของเขาของอาจารย์หมอเป็นขาที่สองค้นหาศักยภาพซึ่งอันนี้ลึกมากนะครับ ค้นหาความต้องการบางคนบอกว่าอยากกลับบ้าน ก็ได้กลับบ้าน บางคนบอกอยากบวชก็ไปบวช อย่างเงี้ยบางคน อยากจะใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ยแต่ต้องการมีงานทำ จะทำงานได้ไหมก็หางานได้ทำอันนี้คือค้นหาความต้องการซึ่งอันเนี้ยคนที่ทำงานเรื่องเร่ร่อนถนัดแล้วก็ทำไปกับพม.แต่ขออาจารย์หมอมีอีกข้างหนึ่งคือค้นหาศักยภาพคือความสันทัดที่แท้จริง ตรงนี้เรื่องใหญ่ตรงนี้เรื่องใหญ่แล้วเมื่อกี้กระซิบกับวิทัศนาว่าอาจจะต้องบวกเนี่ยเข้าไปมากๆในโมเดลที่ต่อลงที่โคราชนะครับเข้าใจว่าวันที่คณะกรรมาธิการเนี่ยเพิ่งไปโคราชกันมานะครับได้หารือเพราะท่านผู้ว่าท่านจัดเรื่องมหกรรม ความเหลื่อมล้ำทางสังคมถ้าเอาคนทุกกลุ่มมาร่วมกัน 2,000 กว่าคนก็นั่งคุยกันโมเดลนี้เกิดนะครับเกิดท่านก็สนใจมากว่า โคราชเนื่องจากเป็นอีสานที่มีจำนวนคนเร่ร่อนมากที่สุดนะเป็นภาคที่2เนี่ยท่านก็อยากจะมีโมเดลลองทดลองที่ เราก็มานั่งหารือกันกับท่านผู้ว่าด้วยหารือกันด้วยก็เข้าใจว่า ส่วนแรกเราเห็นตรงกันละว่าคนเขาไม่เจอซึ่งโคราชคนไม่ยากหรอกเขาจะปูพรมหาร่วมกับทุกส่วนราชการนะครับแล้วก็ NGO ด้วยเขามีกลุ่มชื่อกลุ่มซันตาคลอส มันจะพิจารณามันไม่ได้เล่าเป็น NGO ที่ค้นหาพวกนี้นะครับ อันที่สองหลังจากค้นได้ก็มาทำโมเดลเรื่องการอยู่รอดปลอดภัยแข็งแรงอันนี้ผมว่าไม่ยากแล้วส่วนที่สามคือ ให้เขาไปสู่ความต้องการของเขาแต่ที่อาจารย์หมอพูดเมื่อสักครู่นะค้นหาศักยภาพตรงนี้จะไปเติมในโมเดลด้วยแล้วผมว่าโมเดลเนี่ยน่าจะเป็น สิ่งที่ทำให้เราชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็สามารถมีความสำเร็จในบางรายเกิดขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีได้นะครับขอบพระคุณนะท่านประธานกรรมาธิการรับไว้ในรายงานครับขอบพระคุณ